เอาแล้วนะครับ เพราะว่าเพชรรุ่งโรจน์นี่นอกใน มาดูนะครับ วันโยสอชั้นเชิงนะครับ นอกไม่เท่าไรในนี่เหนียวนึบนะครับเพชรรุ่งโรจน์ เสียบ ต่างฝ่ายต่างเสียบนะครับ หนีไม่ออกก็ต้องสู้แล้วนะครับ ที่คุณผมไม่ไหว นะครับ เพชรรุ่งโรจน์หน้าอย่าถอดสีนะครับ ถ้าหน้าถอดสีเมื่อไหร่นะครับ โอ้ยอย่างที่ผมเรียนนะครับ หน้าอย่าถอดสี ถอดสีเมื่อไหร่แล้วก็ โอ้โหสามสี่เมตรนะครับ แทงไปโชว์โชว์โชว์นี่ โอ้โห